แล้วเราจะไปไหนก็หมามาทำเสนอละ
ไปไหนมาไหนมีแต่หมานำ
ก่อนพาล่าไปโลด ไม่คือเมื่อหรอบ่เมื่อก็ยังยากกับหมาอยู่
เอาเป็นว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนมาติดตามรับชมค่ะ
โอ้โหเจอหมูใหญ่เหรอ โอ้ถ้าเจอหมูใหญ่
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่เป็นจังซี่นี่ เห็นบ่ เก็บพี่น้องเก็บ นี่ เก็บ
เฮ็ดคือเหมือนเฮ็ด
แม่เห็ดพี่น้องอู้ดอกใหญ่แห้งเด้อคุณน่ะโอ้ผู้ใดล่ะว่ามีแต่ดอกน้อยๆนี่นี่นี่เห็นบ่นี่เฮ้ยเห็ดเพาะเห็ดเพาะ คุณน่ะคุณน่ะโอ้ นี่นี่นี่ มันใหญ่นี่สิอู้ใหญ่มากโอ้สะใจมากเลยนี่เห็นบ่
โอ้
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
ปาดทิโท ครูคือคักแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดทิโทปาดทิโท
เวลาเขาพ่อนี่
เพิ่นจองแล้ว
งะขาไว้
เพิ่นพ่อนี่
งะขาไว้ งะขาไว้งะขาไว้
ปาดทิโทครูฝ่ายคือหมานแต่ว่า
บ่นี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เฮ็ดทางนั้นเด้อเนี่ยทางนั้นเลย นะโอ้ นะเราจะมาเริ่มเก็บ นะ ยังไง ว้าดอกใหญ่พี่น้องดอกใหญ่จ้าเห็ดเพาะจ้ายั่วๆจ้า นี่ของแท้เด้อเห็ดเพาะหนังทั้งนั้นเลยเด้อนี่ โอ้ย
หายคนเปิดเปิดมา
พี่น้องสาวเห็ดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องสาวเห็ดเออเต็มภูอะญะ อืม พี่ อืม
เห็นแล้วบ่
อืม
มองเก้าเฮานี่บ่
นี่ เป็นจุ่มเลย สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเห็ดทุกคน เชื่อว่าคนที่กำลังเข้ามาดูก็คือคนมักเห็ดเหมือนกันนะคะ คนมักเห็ด วันนี้เสนอเห็ดเผาะนะคะแต่อันนี้คือ ส้มป่อย อันนี้เรียกว่าส้มป่อยนะคะเพิ่งไปเด็ดมา เพิ่งไปเด็ดมาเอาไว้มาใส่แกงเห็ดนะคะ เอามาใส่แกงเห็ดรสชาติก็จะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆทำให้แกงเห็ดของเรานั้นมีรสดีอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีคนมักเห็ดทุกคนนะคะ วันนี้ก็ จะ พามาชมเห็ดเผาะ อันนี้ส้มปล่อย อันนี้เห็ดเผาะนะคะ นี่ เห็ดเผาะของเราหลังจากที่ไปเก็บมาบนภูเขาแล้วเราก็จะมาล้าง มาล้างล้างก็ต้องล้างหลายๆน้ำเลยนะทุกคน ล้างหลายๆน้ำเลยเพราะว่ามันจะมีที่ดิน จะมีดินเยอะนะคะ เพราะว่าเห็ดเผาะเป็นเห็ดที่ ไม่มีลำต้นนะคะ เป็นเห็ดที่ไม่มีลำต้นแล้วก็จะเกิดบริเวณรากของต้นไม้ใหญ่ เกิดบริเวณรากของต้นไม้อื่นนะคะ เห็ดเผาะ พบมากในภาคอีสานแล้วก็ภาค ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เห็ดเผาะมีสองชนิด จะมีเห็ดเผาะหนังแล้วก็เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนังนะคะ ความแตกต่างระหว่างเห็ดเผาะหนังกับเห็ดเผาะฝ้ายก็คือ พูดถึงเรื่องรสชาติก่อนเนาะ เห็ดเผาะหนังจะเป็นเห็ดที่ได้รับความนิยมนะคะ เห็ดเผาะหนังจะมีรสชาติอร่อย แล้วก็ได้รับความนิยม แล้วก็มีราคาสูงนะคะ ราคาแพง ราคาแพงนะคะ กิโลละ ห้าร้อยหกร้อยเลยนะคะ กิโลละห้าร้อยหกร้อยบาทนะ สำหรับภาคอีสานแพงกว่าเนื้ออีกนะคะ ก็คือว่าเห็ดเผาะหนังจะเป็นเห็ดเผาะที่ได้รับความนิยมนะคะ แต่ก็จะมีเห็ดเผาะอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเห็ดเผาะฝ้ายนะคะ อย่างที่บอกมาตั้งแต่ต้นว่าเห็ดเผาะมีสองชนิด ลักษณะของเห็ดเผาะหนังนะคะ ก็จะมี จะสีเข้มนะ เห็ดเผาะหนังจะสีเข้ม สีเข้ม สีขาวออกเข้มๆ สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เปลือกหนา มีสีเข้ม เปลือกหนา แล้วก็มีความเหนียวนะคะ มีความเหนียว ส่วน ด้านในก็จะเหมือนกันนะคะ ด้านในก็จะเป็นไส้ขาวๆ นี่ ผ่าให้ดู ผ่าให้ดูด้านในนะคะ นี่เป็นเนื้อของเห็ดเผาะด้านใน นี่ อันนี้คือเห็ดเผาะที่ยังอ่อนอยู่นะคะ นี่เป็นเปลือกเห็ด ก็จะเป็นสีขาวที่แบบ ไม่ค่อยขาว ไม่ได้ขาวจั๊วนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเห็ดเผาะฝ้ายก็จะขาวจั๊วเลย ส่วนเห็ดเผาะฝ้ายนะคะ ก็จะมี สีขาวนะคะ สีขาวชัดเจน แล้วก็ จะเปลือกบางกว่า แล้วก็จะมีขน จะมีไรขนขาวๆอยู่รอบๆนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเห็ดเผาะหนังนี่จะผิวเรียบนะคะ โอเค ทีนี้ก็ได้รู้แล้วว่าเห็ดเผาะหนังกับเห็ดเผาะฝ้ายนั้นแตกต่างกันอย่างไร ทีนี้ใครรู้บ้างว่าประโยชน์ของเห็ดเผาะนั้น มีอะไรบ้าง ที่เห็นชอบชอบกินกันเนี่ย ที่พากันมักเห็ดเนี่ยรู้ไหมคะว่ามีประโยชน์เห็ดเผาะนะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ก็นำ อ่า เคล็ดลับ เอ่อ ความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมด้วย ถึงประโยชน์ของเห็ด หลังจากที่ได้ทราบแล้วว่าเห็ดเผาะหนังกับเห็ดเผาะฝ้ายนั้นต่างกันอย่างไร ทีนี้ก็มาฟังเรื่องของประโยชน์ของเห็ดเผาะกันนะคะ อ่า ประโยชน์ของเห็ดเผาะนะคะ มีอยู่มากมายหลายข้อเลย เขามีวิตามินนะคะ มีวิตามินซีบำรุงผิวพรรณนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยห้ามเลือดก็ได้นะคะ บอกว่าดีมากๆเลย แก้ไข้ แก้ร้อนใน นี่ วิธีล้างเราก็จะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเห็ดที่เกิดจากดินเนาะ ไม่งั้นน่ะมันก็จะหัด หัดก็คือการมีขี้ดิน เข็ดฟันนะคะ หัดก็คือเข็ดฟัน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องประโยชน์ของเห็ดเผาะนะคะ ประโยชน์ของเห็ดเผาะนั้นมีอยู่มากมายหลายอย่างนะคะ อย่างเช่น ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยสมานแผลนะคะ แล้วก็ช่วย แก้ไข้หวัด บำรุงผิวพรรณนะคะ บำรุงผิวพรรณ เป็นยาอายุวัฒนะ เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของเห็ดเผาะนั้นมีมากมายเลย นี่ไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม เราถึงมักเห็ดเผาะ ที่สำคัญคือมีรสชาติอร่อยนะคะ รสชาติอร่อย นี่นะคะ เป็นเห็ดยอดฮิต